บิ้วกิ้น-พีพีโพสต์หลังถูกศิลปินเหยียดเพศ หนุ่มกรรชัยโผล่เม้นเป็นดราม่าร้อนกลางดึกเมื่อสมาชิกบางคนในวงจิมแอนด์สวิมออกมาแสดงความคิดเห็นเชิงบูลลี่พาดพิงถึงบิวกิ้นพุทธิพงศ์อัศรัตนากุล และพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรทำเอาสังคมต่างวิพากษ์วิจารณ์ถล่มวงจิมแอนด์สวิมและมีการชี้แจงแถลงขอโทษจนกระทั่งเฉลิมนักร้องนำได้ประกาศลาออกจากวงตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดบิวกิ้นพุทธิพงศ์ได้เคลื่อนไหวครั้งแรกผ่านอินสตาแกรม แอท บี บิวกิ้น หลังมีดราม่าโดยโพสต์ภาพตัวเองขณะไปพักผ่อนหย่อนใจอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียโดยเป็นภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นอีโมจิต้นไม้ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเช่นเดียวกับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยก็ได้คอมเมนต์อีโมจิบอกรักชูสองนิ้วเหม่งกล้าบ่งบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มบิวกิ้นในขณะที่พีพีกฤษฏ์ได้โพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรม แอท พี พี ดอท กฤษ ขณะไปพักผ่อนหย่อนใจที่หัวหินพร้อมแคปชั่นอีโมจิพระอาทิตย์ท่ามกลางแฟนคลับคอมเมนต์ชมความน่ารักจำนวนมากขอขอบคุณภาพ ไอ จี บี บิวกิ้นภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ